ดีพี่น้องจ๋ามาค่ะ กินตำบักหุ่งแล้วว่าพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ได้กินข้าวกับอันสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ ว่ากินตำบักหุ่งค่ะ รสจัดก็ใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ก็ตัวข้อไผ่พี่น้องหลายๆ ยำปลาหอยดอง นุ่มค่ะ เอาแต่ข้อไผ่พี่น้องเด้อ ใส่มือนุ่มเลยได้ไปบ้าน
ปลาส้มก็อร่อยอยู่
มันส้มอร่อยเด้อ
เฮ็ด ดูกลาง กลางมันหลายกลาง
ปลานี่เป็นได้ปลาจีน ร้านก็ออกแล้ว หมูมัดหนึ่ง เพี้ยวเองเด้อ
ไปจับกัดออก
ผสมปลาจีนเนาะนะ ตำปลาหอยดอง ตำมะกอกเนาะ มันแห้งไหล เอาแบบนั้นเนาะ พูดกับว่าเจน มันเบ็ดเนาะ เวลามาเฮา เผ็ดครับ แต่ว่าเผ็ดกลางเนาะ เอาไหมเนื้อปลา เอาให้
อืม เลย
ปลาหอยดอก
อืม ปากมันนิดหนึ่ง
ตรงท้องมันน่ะตรงขีบมันน่ะ อันน่ะใส่ถั่วเจียวให้ด้วย
อืม บอกมันอร่อย
เสียบท้อง
นกขายเนาะ มาแล้วเช้า
น้ำเจ้ามาอยู่ น้ำเจียงมาน้ำเจียงยำแดง
เขา
เอาไปดังเหรอไปแขกขามือตำสม
นู่นไปจอดนู่นไม่เดิน
เขา
จอดรอผู้หญิงนู่นไง แล้วเราก่อนเลย
เราคนไปดับเหรอ มาเที่ยวตึมๆเขามา มาซื้อขวดมา มันคนประจำมาเอาเหรอ
คนบ่เคยขายบ่อยากขายดอก
ที่โก้
อืม
มันจะบ่เอาเลย มันจะถ่ายเก็บขึ้นรถจนเบิด
อืม
มันก็บ่เอาหนังก็บ่เอา
ไม่ บทมันมีจะคำอ่ะ
โอ้ยหาหมองได้บ่
หนังมัน
มันจะหนังมันตัว
เห็นมา
หนังมัน
เออหนังมันดี
นี่นี่มันนี่
อุ้ย กลางอ่ะลืมใส่
เอาออกเอาไม่ใช่กล้ามอันนึงทอด กากอันนั้นทอด อันนี้หนังมันขอพี่เอา
เออพอแล้ว ลงไปเนี่ยเขาจะหมดแล้ว
ได้จับอย่างให้จำหูกัน แมวนี่ก็เอ้ย ออกจากนกกับม้ากับแมว แบบนั้นนี่มียังประกอบเลย ถามหาหนกนี่หาย ยังว่าต่อเงี้ยวเงี้ยว กินป่าเนาะ
อืม เป็นปลา เขาจะคำกันหน้า
เอา
ไม่ไรนะ เมื่อกี้มันโทรมาเบอร์เควนะ
มาหักเนาะ
ของข้างกันบางมันเคยมันโทรมาถาม
เห็นไหมสอง อืม มา เอาไหม
No, no,
ตรงนี้นะ
no.
มันไม่ได้
No.
ก็ อร่อย
เออ เออ
เป็นไร
มันจะไอ
คลิปอ่ะ จับพี่น้องจ้าน้องพ่อ บ๊ายบาย ไปดีพี่น้องจ๋ากินข้าวจบไปเที่ยงสำเร็จจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า